ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ ข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเกี่ยวกับข่าวที่ว่าเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ทำพิธีหาผ้าขาวขอแลกด้วยชีวิตช่วยดวงวิญญาณแตงโมนิดา และเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณาตั้งสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาทำพิธีหาผ้าขาวขอแลกด้วยชีวิตช่วยดวงวิญญาณคุณแตงโมนิดา ก็จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อมีการแชร์คลิปวิดีโอของคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์ในขณะที่กำลังค้นหากระโปรงสีขาวผ้าพันเอวซึ่งเป็นผ้าลูกไม้สีขาวที่คุณแตงโมนิดาได้ใส่ไว้ในวันเกิดเหตุแต่ว่าไม่พบตอนที่ได้เจอร่าง ซึ่งกระโปรงดังกล่าวครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญในคดีนั่นเองครับ และในเวลาต่อมาไม่นานครับคนที่โด่งดังในโลกโซเชียลอย่างเจ้าของเซ่นไหว้ปริศนาก็ได้ชี้จุดเฉลยแล้วครับว่าผ้าสีขาวของคุณแตงโมนิดาที่หายไปนั้นแท้ที่จริงแล้วอยู่ที่ไหน โดยเขานะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าสิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้างคงไม่ใช่แค่ ขวดไวน์กับแก้วหรอก มีอีกผ้าขาวอยู่ตรงจุดที่ทิ้งขวดไวน์ ต้องวนเวียนในจุดที่เสียครับ และในเนื้อหาข่าวนะครับยังได้มีการระบุอีกว่าบุตรแห่งพระองค์ขอพรขอต่อพระแม่คงคาตามที่มีคนร้องให้เจอผ้าสีขาว โดยลูกไม่รู้ในเจตนาของเขาหากผ้านั้นมีความสำคัญต่อนางฟ้าบุตรพระองค์ผู้นี้ขอแลกด้วยชีวิตเพื่อเป็นเครื่องตอบแทน ให้พบเจอเพื่อช่วยนางฟ้าลบมลทินให้นางฟ้าด้วยเถิด ผมส่งคำอธิษฐานไปยังผู้ค้นหา ขอพระพลังแห่งผู้ที่เป็นเจ้าจงฉุดเอาหลักฐานที่เขาค้นหากันอยู่ในช่วงเวลานี้ให้พบเจอด้วยเถิด นางฟ้าจงปรากฏในพื้นที่พาไปหาชุดนางฟ้าด้วยเถิด เราเชื่อมั่นในพระองค์พระองค์ก็จะมอบความรักแก่เราและปลดปล่อยดวงวิญญาณให้พบเจอความสะอาดและสันติสุขจงพบในสิ่งที่หวังด้วยเถิด ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับท่านฟังข่าวนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกรุณาลองคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันดูนะครับ ลำดับถัดไปครับท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนคนอ่านข่าวก็อยากจะขออนุญาตนำเสนอความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวกันดูนะครับว่าเขาได้คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ครับ ซึ่งความคิดเห็นที่กระผมคนอ่านข่าวจะหยิบยกมานำเสนอในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่มาจากคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าสะพรึงเลยไพ่ยิปซีโดยอาจารย์ขุนทองช่วยเหลือในกรณีของคุณแตงโมนิดาได้มีการเปิดไพ่ยิปซี ว่าจะได้อานิสงส์ผู้ที่มีบารมีมีรอดได้ ข่าวนี้นะครับถ้าหากว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนอยากจะติดตามรับชมรับฟังสามารถดูได้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาดูกันครับกับความคิดเห็นท่านแรก ความคิดเห็นท่านนี้ครับมาจากความคิดเห็นของน้องหนิง น้องหนิงครับได้บอกว่าเวรกรรมติดจรวดค่ะชาตินี้แหละไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะมีจริงค่ะเชื่อเช่นนั้นค่ะ คนอ่านข่าวก็ขอขอบคุณความคิดเห็นจากน้องหนิงด้วยนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับมาจากคุณพี่ MSN ครับคุณพี่ MSN บอกว่าไม่ต้องดูไพ่เราก็เดาได้เลยว่ามวยล้ม คนมีตังทำอะไรก็ไม่ผิดแค่อุบัติเหตุ มันรอดกันอยู่แล้วคดีนี้จบที่เงิน ทุกท่านครับ คนอ่านข่าวก็อยากจะขอแนะนำนะครับว่าเรื่องนี้เราต้องรอให้มันคลี่คลายก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปฟันธงนะครับผมเพราะตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับถ้ายังไงเราก็รอดูไปด้วยกันดีกว่านะครับผมส่วนถ้าหากว่าใครที่คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้และท่านลงไปอ่านคอมเมนต์แล้วท่านถูกใจคอมเมนต์ไหนคอมเมนต์ไหนตรงกับใจของท่านท่านก็สามารถกดไลค์คอมเมนต์นั้นได้เลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ที่ท่านกำลังรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ล้วนแล้วแต่จะได้รับการกดถูกใจจากครอบครัวคนอ่านข่าวเป็นจำนวนมากพอสมควรครับ มาฟังกันเลยนะครับกับคอมเมนต์ท่านต่อไปมาจากคุณพี่ก๊อตครับเขาได้บอกว่า ขอบคุณค่ะที่ช่วยตามหาความจริงให้กับคุณแตงโม นี่ครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นในการขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับถ้าหากว่าไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์ว่าอะไรก็พิมพ์ว่าขอบคุณก็ได้นะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแล้วทุกท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์หมอดูหรือว่าจะเป็นท่านอาจารย์ที่ดูไพ่ยิปซีต่างๆเอ่ยก็ล้วนแล้วแต่ช่วยกันนะครับทุกท่านเพราะอย่างนั้นก็คือเล็กๆน้อยๆครับช่วยกันแค่พิมพ์ว่าขอบคุณก็ยังดีครับเอาละครับท่านต่อไปนะครับได้บอกว่าเวรกรรมต้องตามพวกเขาทั้ง5คนค่ะอันนี้มาจากความคิดเห็นของคุณพี่จีรนันท์นะครับถ้ายังไงขอกราบขอบพระคุณคุณพี่จีรนันท์ด้วยนะครับความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านสุดท้ายมาจากคุณพี่นายธนวัน คุณพี่ธนวันได้บอกว่า พูดคำเดียวเวรกรรมมีจริงหนีอะไรหนีได้แต่หนีเวรกรรมไม่พ้นเชื่อแบบนั้นสาธุ โอ้โหความคิดเห็นนี้มีการกดถูกใจกว่า19ท่านเลยนะครับและมีความคิดเห็นในการตอบกลับถึง6รายการเลยทีเดียว ทุกๆท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ถ้ายังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับกระผมคนอ่านข่าวยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านและยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะติดตามแล้วก็มารับฟังรับชมกันได้ในเพจ Facebook คนอ่านข่าวมาพูดคุยกันได้ส่งข้อมูลอะไรให้กันได้หรือว่าถ้าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆสามารถพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับ เอาละครับถ้าหากว่าใครที่ยังมีเวลาเหลืออยู่อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านนั้นรับฟังเกี่ยวกับข่าวที่เกี่ยวข้องกันก่อนหน้านี้ได้เลยครับซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับคำทำนายของหมอปลายนะครับผมและเมื่อฟังเสร็จแล้วในตอนท้ายคลิปวิดีโอนั้นเรามาเจอกันนะครับ ฟังแล้วขนลุกเลยเมื่อย้อนฟังคำทำนายหมอปลายพาดวงคนบันเทิงปี 65 สูญเสียทั้งอุบัติเหตุและโรคภัย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใครหลายคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบณวรชาพินิจโภคากร หรือก็คือหมอปลายพรายกระซิบที่เป็นหมอดูชื่อดัง ซึ่งหมอปลายนั้นมีความสามารถสัมผัสสื่อสารกับท่านยมได้ และก่อนหน้านี้นั้นได้มีการทำนายเหตุการณ์ต่างๆจนทำให้ผู้คนนั้นเลื่องลือและพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าแม่นมากจนขนลุก เพราะเหตุการณ์เหล่านี้เองครับจึงทำให้ชื่อเสียงของเธอนั้นโด่งดังเพิ่มขึ้นมาก โดยก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์นั้นได้พูดถึงอย่างมากเมื่อหมอปลายนั้นเคยได้ออกมาทำนายดวงวงการบันเทิงปี 2565 ในรายการของไทยรัฐได้ระบุว่า ในปี 2565 จะมีเรื่องราวของคนบันเทิงเกิดขึ้นผสมกัน ซึ่งจะมีแต่งงานก็เยอะเพราะว่าน่าจะอัดอั้นกันมานานแต่ว่าท่านยมก็ได้บอกว่าเรื่องของการเสียชีวิต จะมีทั้งเห็นในเรื่องของอุบัติเหตุและเรื่องของโรคภัย โดยไม่นานมานี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านวงการบันเทิงก็ได้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณแตงโมนิดาได้พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตหลังได้มีรายงานข่าวว่าเจอร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดาลอยน้ำขึ้นมาตรงข้ามท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ทุกๆท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกคนข่าวนี้เป็นเรื่องที่ดังมากๆถ้าใครที่ยังไม่เคยได้แสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแตงโมนิดา กรุณาช่วยกันส่งความอาลัยแสดงความเสียใจต่อการจากไปของเธอด้วยเถอะนะครับ และล่าสุดครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในวงการบันเทิงนั้นก็ต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนักแสดงชื่อดังอย่างคุณบีมประพังกรเลิกเฉลิมพจน์ ที่มีชื่อเสียงมาจากซีรีส์เรื่องเคว้งได้เสียชีวิตกระทันหันโดยมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มท่านนี้นอนหลับ ทางครอบครัวนั้นพยายามปลุกแต่ไม่ตื่นจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล และก็พยายามกู้ชีพแต่ว่าไม่เป็นผล อย่างไรก็ตามครับทางทีมข่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของผู้เสียชีวิตต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ถ้ายังไงใครที่ยังไม่เคยได้แสดงความเสียใจหรือว่ายังไม่เคยได้แสดงความไว้อาลัยกรุณาพิมพ์แสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของดาราทั้งสองท่านด้วยเถอะนะครับ เอาละครับทุกท่านครับก่อนจากกันนั้นกรุณากดไลค์ให้กำลังใจด้วยกัน และกดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้คนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอกล่าวคำว่าขอกราบขอบพระคุณครับ